นะคะแล้วก็สวัสดีทางคณะอาจารย์นะคะจากเอ่อกรมศิลปากรนะคะแล้วก็แฟนๆนะคะที่มาร่วมนะคะเป็นสักขีพยานในการรำแก้บนที่เคยได้กล่าวไว้ว่าขอไว้ว่าเอ่อจริงๆขอไว้ล้านร้อยล้านวิว
ร้อยล้านวิว
แต่ว่าวันนี้ได้ห้าสิบสองแล้วเกินคาดแล้วถือว่าถือว่ามาลำเผื่อท่านจะให้ทะลุเป้ายิ่งกว่า
ว้าว
ก็เลยวันนี้ก็เป็นเลิกษ์อันดีจริงๆค่ะแล้วก็ขอบพระคุณจริงๆที่ให้การตองได้ก็เรียกว่าอาจจะเป็น เป็นเป็นส่วนกลางที่ให้ทุกคนมาขอพรด้วยวันนี้ด้วยใช่ค่ะ
ครับ จริงๆตอนขอพรครั้งนั้นก็คือเรายกมือ
ยก
ถวายหัว
จริงๆผ่านผ่านตึกทุกวันค่ะแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยสาธุเด้อขอให้ลูกเพลงดังๆขอให้ได้ร้อยล้านเด้อ
อ่า
จริงๆวันนี้ท่านก็ให้แล้ว
วันนี้ ให้แล้วเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว
ให้แล้ว เกินตั้งแต่จือบ่อแล้วค่ะจือบ่อมาจนกระทั่งมารวมถึงแก้บนซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะก็ตอนนี้ทะลุก็รวมกันก็ห้าร้อยกว่าล้านวิวแล้วใช่ค่ะ
อ่าฮะ ครับ ซึ่งวันนี้นะครับนอกจากที่จะรำแก้บนแล้วนะครับ คุณก้านตองทุ่งเงินก็จะรำแก้บนนะฮะร่วมกับนะฮะนาฏศิลปินศิลปากรครับร่วมกับวงดนตรีไทยจากคณะเพชรจรัสแสงในในการจัดกิจกรรมเป็นช่วงท้ายของวันนี้ด้วยนะครับเอาละครับทุกท่านครับในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นเวลาอันมหามงคลฤกษ์นะครับ
ค่ะ
ก็จะขอเรียนเชิญนะครับ คุณก้านตองทุ่งเงินครับผมได้จุดธูปเทียนนะครับเคารพศาลพระพรหมและศาล